อ่าอนุโมทนาแม่แม่ของท่านประธานจ๋อมาถวายภัตตาหารเพลวันนี้อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะโยมนะสาธุ อนุโมทนา นะเจ้าภาพวันนี้สาธุขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านเทินสาธุเนื่องในวันเกิดวันนี้
ต่ออีก
ขอให้โยมพินิจสุขภาพแข็งแรง รวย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 สามีมาส่งให้หาจอบ่อย
อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าได้จนกว่าใครนะโยมพินิจนะ สาธุ
ๆการโมทนา อันนี้มนต์ฉัดเลยครับผมสาธุกับเจ้าภาพด้วยนะสาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาสาธุ
ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
สาธุสาธุ
อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ
โอภวะอภิวานทนาสีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอ
ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
วันนี้ แม่ๆของท่านประธานจอนะ
เอา มองกล้องจะเอาไปโพสให้เอามองกล้องจะเอาไปโพสให้นี่
ได้มาหา ถึง วัดหนองยาวใต้
มองเอาบัง
นะก็ มีความอบอุ่นคนเดียว
หลายทีแล้วอ่ะได้ไปโพสให้
ห้าห้าลูกร้อยเหรอ
เนี่ยไปเที่ยวไหนแปะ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 เลยแต่แล้วพา
นอนสบาย
เอางาน
เราลอย
งานทัวร์แรกแกบอกเมื่อวานว่าการขอถ่ายรูปแกเก็บไปช่วยงานบุญแกเก็บค่าละยี่สิบยี่สิบไม่ได้เป็นหมื่นแกบอก
แต่เมื่อวานแกเกาน่ากลัวมากเลยนะ
เราก็ลุ้นกันใหญ่เลย
แกจับหางยกนะแบบโอ้โห
โอ้โหตั้งแต่จับหางด้วย มันก็ไม่สวบเขานะ เอฟซีก็ลุ้นกัน
จะเอาคลิปเลียวไหมเอาคลิปเลียวไปลงให้จะถ่ายคลิปเลียวไปลงให้เอา
อืมใช่เข้าใจจริงๆจ๋อ
นี่เราก็ต้องขยับไม่ได้ใช่ไหม ถูกต้องจนกว่าเขาจะลุกไปเอง
แม่แม่มาหาแล้ว
ใครก็ได้ อย่าทิ้งอย่าทิ้ง เอาออกจากตรงนี้ทีนึง ชาต้องเข้า
ทิ้งให้หญิง
เดี๋ยวเราทิ้งจริงๆไม่นี่แล้วเราไปกัน ใครก็ได้
มันสิบโมงแล้วไม่ช่วยไม่ได้
ใครก็ได้ หิวแล้ว
เรารู้แล้วเราจะทำอะไรเราจะตั้งร้านยาหน้า
สบายสบาย
ตกเขาตกแมลงแมลง
กรง นั่งกินเหล้า
บอกว่าการตอนไหนแกบอก
นอนสบายสบาย วันนี้ท่านประธานจอนอนสบายสบาย
อกมีลาบ <laughs> เออเกาตรงนี้คันตรงนี้ <laughs> ทำไมดังอึดเลย นะเอาคันตรงไหนคันตรงไหนคันตรงนี้เออเอาคันตรงนี้อ่าอ่าอ่าโอ้ ตาพิมพ์เลยอ่ะลืมตาแล้วเว้ย อ้วนเอ้ย
ใช่ไหมลูก จิ้ม
อ้วนอย่าทำแบบนี้กับแม่แม่อ้วนทำกับพระอาจารย์เอก
จิ้มแล้วก็มาดมแล้วก็มาดูด แล้วก็เช
ได้ท่าน็เดียว
ด จิ้มดมดูดเช
กลิ่นก็ลิ่นโชยแล้วแกนะเนี่ยกลิ่นโชยแล้วแกนะเนี่ย
ดกินกินโชย อืม
เช็ดไม่ได้ด้วยไง
เช็ดเพื่อนเลย